อย่าเพิ่งเข้านะครับ ถ้าราคาทะลุนะครับ ดูยังไงไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีในการดูว่านะครับเบรกที่ดีเป็นยังไงนะครับเบรกจริงเบรกหลอกเป็นยังไงนะครับลักษณะของการเทรดด้วย Breakout นะครับนะหรือว่าการเทรดด้วย Breakout pullback หรือ Breakout retest เนี่ยนะครับเราดูยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเพื่อนๆต้องเปิดกราฟขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วมองแล้วเพิ่มนะครับตัว volume เข้าไป นะครับนะอ่าเพิ่มตัว volume เข้าไปก่อนนะครับ เราจะดูว่าจุดไหนเป็นจุดที่มี volume เข้ามาเทรดด้วยนะครับ เข้ามาประกอบด้วยนะครับนะอ่า ยกตัวอย่างเช่น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนะอ่ะเราเทรด time frame เท่าไหร่ครับ day trade สิบห้า นาที หรือไม่ก็ สามสิบ นาที ถูกต้องไหมครับอ่ะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมาสังเกตด้วยกันนิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สามสิบ นาทีนะครับนะอ่าเทรด time frame ไหนดู time frame นั้นนะครับนะในการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ นะครับหนึ่งในการ break out เนี่ยเพื่อนๆต้องดูด้วยนะว่าเป็นลักษณะการเบรกแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นการ break out นะครับต้องดูว่ามี volume buy ด้วยหรือเปล่า เช่นมีการเบรกนะครับบริเวณแนวต้านขึ้นมาเนี่ยแบบนี้นะครับเห็นไหมอ่ามีการเบรกแนวต้านขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆดูด้านล่างนะครับนะอาจจะดูจาก เอ็ม ที สี่ หรือว่า เอ็ม ที ห้า ก็ได้นะครับตัว volume นะครับดูนะครับนะอ่าเห็นไหมมี volume buy เข้ามาด้วยนะครับนะ volume sell อาจจะมีบ้างแต่ว่าน้อยนะครับนะแต่แท่ง volume buy เนี่ยยาวกว่านะครับนะลักษณะของการ break out ที่ดีนะครับถ้าเป็นเบรกจริงนะครับย่อ test แล้วต้องปิด price action buy บวกกับ volume buy ด้านล่างนะครับอ่ะต่อมานะครับดูตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อเขาเบรกขึ้นไปเนี่ยมี volume buy เห็นไหมจุดแรกที่เบรกนะครับพอเขาย่อตัวลงมาทดสอบ จุดที่เขาเบรกก็คือจุดนี้ เห็นไหมครับนะพอเขาย่อตัวลงมา test เนี่ยหรือว่าทดสอบเนี่ยเขามีเรื่องของ price action buy ด้วยเห็นไหมครับ อ่านะครับซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับจะได้เห็นนะอ่านี่ตรงนี้เห็นไหมนะครับเมื่อย่อตัวลงมา test กรอบที่เขา break out มี volume buy เกิดขึ้น นะครับ นี่จุดนี้เลย อ่าย่อตัวลงมานะครับ test นะครับหรือว่าทดสอบนะอ่า retest นั่นแหละนะครับนะมี price action buy เกิดขึ้นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมถ้าเป็นเบรกจริงย่อ test ปิดแท่งเนี่ยต้องมี price action buy แบบนี้เกิดขึ้นนะครับนะแล้วดู volume ด้านล่างนะครับถ้าเป็น volume buy แท่งเขียวด้วยนะครับจะดีมากนะเวลาเทรด breakout นะครับถ้าเบรกจริงนะแล้วมี volume buy สนับสนุนแบบนี้ปิดแท่ง buy แบบนี้นะครับนะเบรกจุดนี้เบรกจุดไหนฮะเบรกจุดนี้นะครับนะนี่แนวต้านตรงนี้ อ่านะครับกราฟต้องเป็นขาลงนะปรับตัวลงมานะครับนะเบรกขึ้นก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนเทรนนะครับเมื่อย่อตัวลงมา test ได้แล้วปิดก็ต้องปิด price action buy แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นลักษณะของการเบรกจริงย่อ test แล้วมี volume สนับสนุนนะครับนะอันนี้คือทิศทางของการเข้าเทรด buy นั่นเองนะครับแล้วไม้ sell ล่ะครับ เหมือนกันฮะ แต่ตรงกันข้ามนะครับนะอ่ะดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ เวลาเทรดฝั่ง sell นะครับนะ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฝั่ง sell เลยนะครับ กราฟเนี่ยติดแนวรับเห็นไหมครับนะก่อนหน้านี้ มีเรื่องของ Breakout นะครับ เกิดขึ้นไหม มีนี่ตรงนี้นะครับเห็นไหม มีการเบรกนะครับนะอ่าเบรกลงนะครับ นี่ตรงนี้คือจุดที่เขาเบรกเห็นไหมครับนะมี volume sell สนับสนุนไหมอ่าดูซิมี volume sell ไหมครับ มีนะครับนะ มี volume sell นะ นี่มีตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหม volume sell นี่ตรงนี้นะครับดูแท่ง volume เห็นไหมครับ แท่ง volume ยาวขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหมอ่าแท่ง volume ยาวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการเบรกจริงเนี่ยนะครับนะ ถ้าเด้ง test เด้ง test ไหมฮะ ตรงนี้เด้ง test ไหม ดูนะ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อาจจะเห็นแค่หางแต่เด้งนะครับนะอ่าอาจจะเห็นแค่หางแต่เด้งนะครับ ซูมเข้าไปดูอีกนะครับนะ นี่เห็นไหมเห็นหางของแท่งถัดไปไหมครับนี่ หางแท่งนี้นะครับ อาจจะเป็นแค่หางแต่ว่าเด้งนะครับเด้งเด้งเร็วแล้วก็ร่วงเลยนะอ่าเด้งเร็วแล้วก็ลงเลยเห็นไหมนี่นะครับ เด้งเร็วแล้วก็ลงเลย ดูจากหางของเขานะครับเห็นไหมเมื่อเด้ง test นะครับ ปิดลักษณะของแท่งหางยาวหรือว่าแท่งที่สะท้อนแรงขายเนี่ย จริงๆเขามี bearish engulfing มาก่อนหน้านี้แล้วเห็นไหมครับ ก็คือแท่งปิดปิดแท่งยาวนะครับ แล้วก็มีแท่งที่หางยาวก็คือแท่งถัดไปจากแท่ง bearish engulfing นะครับ ตรงนี้ก็เลยสะท้อนเรื่องของอะไรครับ แรงขายนั่นเองนะครับนะเบรกแล้วก็ยกขึ้นมา test นะครับ ปิดแท่งหางยาวแบบนี้นะครับนะอ่าถือว่า breakout retest ถือว่าเป็นการเบรกจริงนะครับ แล้วเบรกหลอกนะครับหรือว่า false break เนี่ยดูยังไงนะครับ ลักษณะของการเบรกหลอกนะครับ เพื่อนๆไปดูนะ ถ้าเป็นการเบรกหลอกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับนะ volume จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่าเบรกหลอกนิดนึงนะครับ ดูเบรกหลอกกันนิดนึงนะครับนะ หาก่อนอ่าเบรกหลอก เบรกหลอกหลอกนะครับนะปึ๊บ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 เบรกหลอกเนี่ยจะต้องเป็นจังหวะที่กราฟเบรกนะครับ retest แต่เบรกลงอ่านะครับนะแบบไหนเอ่ยนี่ดูตรงนี้นะครับ เป็นจังหวะของการ retest แล้วแล้วไปแล้วไม่ไปตามนะครับ จุดที่เราวิเคราะห์อ่ะตรงนี้เบรกหลอกเห็นไหมนี่นะครับนะครับนี่ตรงนี้เบรกหลอกนะครับดูนะเบรกต้านขึ้นมานะครับเบรกต้านขึ้นมาเสร็จแล้ว retest นะครับ retest แล้วย่อตัวลงมาทดสอบอ่าหลายคนเริ่มวาง buy ตรงนี้แล้ว แต่เหตุผลที่นะครับหลายคนเข้า buy เพราะว่าหนึ่งก็คือเขา retest ถูกต้องไหมครับ อ่าแต่แต่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะของ price action กลับตัวนะครับนะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไป buy กันแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับทำให้เราอาจจะถูกหลอกได้นะครับถ้าสังเกตแท่งเทียนก่อน อาจจะดู อี พี ก่อนหน้านี้ที่ผมสอนเนี่ยนะครับนะฮะมันไม่มี price action กลับตัว หรือว่าไม่มี พี เอ กลับตัวเลยบริเวณนี้เนี่ยนะครับแล้วเรา buy นะครับนะอ่าตอนนี้เป็นเบรกหลอกแล้ว ทีนี้ดู volume ด้านล่างครับนะดู volume ด้านล่างเนี่ยมี volume buy ไหมครับด้านล่าง ไม่มีนะ volume buy ไม่มีเลยเห็นไหมอ่าแถวเนี้ยด้านล่างเนี่ยนะครับนะซูมเข้าไปใกล้ๆครับ นี่เห็นไหมแถวเนี้ยเป็น volume sell หมดเลยเห็นไหมครับ volume S นะครับนะตั้งแต่ตรงนี้เลย volume buy เนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่จึงหนึ่งนะครับนะอ่าถ้ามันเป็น volume buy แล้วมันยาวกว่า volume sell เนี่ยจะดีมาก แต่นี่ volume buy สังเกตครับแท่ง volume สั้นมากนะครับนะนะฮะแท่ง volume buy สั้นนิดเดียวถ้าเทียบ volume sell volume sell ก็ยังมากกว่าเห็นไหมนะความยาวของแท่ง volume สะท้อนเรื่องของปริมาณการเข้าเทรดนะครับนะถ้าแท่ง volume buy สั้นอ่ากราฟ retest แบบเนี้ยนะครับนะกราฟ retest เนี่ยเราจะ B ไหมฮะนี่อันนี้คือเบรกหลอกนะครับนะหนึ่ง volume น้อยนะครับสองยังไม่มี พี เอ กลับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นจุดหลอกนะครับ ไม่ใช่เบรกจริง เป็น false break นะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นธรรมชาติของเขาถ้าไม่มี volume buy เลย หรือไม่มี price action buy กลับตัวแล้วเรา buy เนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องของการเบรกหลอกนะครับ
ครับถ้าชอบคลิปความรู้แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ส่วนกลุ่มเรียนเทรดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ